ขอสักขวด
ไหวปะวะ
พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน ลงหัวไปละ ระวังนะ
น้องหลบอยู่น้องหลบ
เทมสอง ถ้าเห็นว่าโดนไฟฟ้าบอกนะเดี๋ยว
เฮ้ยเราขึ้นเยอะเราขึ้น5นะ
โอเค
ผมปาเพนกวินใส่มันไปแตก ไปเลยไปเลย
นี่เล่นไวนะ ไวจัดจ้า
มาโดนสปริงผมด้วย มาโดน everything จิงกระเบลอะ เราเอาเลย
เอา36ไปเลยไป
ไป
เออ
ขึ้น5อยู่ตอนนี้
36ไปเลยอ้าวเหี้ยละ
โอ้
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เออสวยเมื่อกี้
โอ้ยสวย
โอ้
ใครวะไอ้เหี้ย โคตรสวย
พี่โอมชัวร์อย่างเงี้ย
ไอเทมดีใช่ไหมเรามีตัวไอเทมดีอันดับหนึ่งของโลก
เฮ้ย คีย์บอร์ดหรอก
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอออีกแล้วอีกแล้วพี่ลบดิอ้าว
ไม่ลบลบอะไรแล้ว
ไปก่อนโทษ
เดี๋ยวให้ก็ได้วะ เฮ้ยเราขึ้นเยอะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอเชียล่วง
ระวังโดนลงหัวนะ
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องอุ้ยโดนล็อกไอ้เหี้ย
เอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ให้เข้าแล้วบอกนะบอกสัญญาณหน่อย
เอา เฮ้ยอะไรของผมมาเนี่ย
เฮ้ยใครมา
เฮ้ยพี่วุฒิโอ้โห เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้คนสุดท้ายให้เข้าบอกไอ้คนสุดท้ายให้เข้าบอก
เข้าเลยพี่เข้าไปเลย
โอเค ระวังเสกระวังเสก
เราสีน้ำเงินนะ
ระวังเสกข้างหน้าด้วย
เฮ้ยเออมาเยอะเนี่ยมันมา3
ไอ้แตก เอาโดนไก่
เหี้ยต้องรีบเกตว่ะ
อาร์ตจะเก็บแล้วบอกนะ
เฮียต้องเกตข้างหลังอ่ะ
โอเคโอเคเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บเลยเก็บเลย สวย
โอ้ยโอ้โห
ระวังโดนนะ
โอ้ยเหี้ยแต่หลังเรามันมีเทมป่าวะมีเทมหนึ่งนี่วะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เทมหนึ่งเทมหนึ่งเดี๋ยวผมเอาแดง
ฝั่งนั้นโดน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 
หาท่อดงท่อแดงกันมาดิ
ตา รอดตารอด
โอ้ยเหี้ยแม่งกดหัวกูได้ไงวะ
โอ้
โดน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  อุ้ย
ระวังเซกระวังเซกระวังเซก
ระวังเตะ
มา
อ่ะ เทมอะไรอ่ะ
เต็มสองเต็มสอง อง
อ้าวอันนั้นคนนั้นคุณอาร์มไม่ใช่เหรอวะ ไปวอลอยู่นั้นแล้วล่ะ
ขายดีไปแล้วขายดีไป
อ๋อละคือวอลที่แล้วแท็กก็ขายดีเลย
โดน
โอ้ย
โอเคสวยเอ้ยโทษโทษ ระวังระวังพี่จะดันพุ่ง โอเค
ไปเลย
เก็บเต็มเลยพี่
แม่งเต็มสองนะเว้ยระวัง
อืม
ไอ้เหี้ยใช้ปืนใหญ่ไม่ติด โอ้ยลาเซอร์
ไก่แตกเว้ย
จำนะ
ช่วยผมด้วย
โดนตัวแรกเขาโดนตัวแรกโดนกวินตัวแรกนะ
อ่ะผมมาโดนโอเค
สายฟ้านังกี้
เดี๋ยวกูจะชูลบ
เฮ้ยโอ้โหแหลก
โอเคเกือบ เขาเก็บมาเหรอ
เขาเกตที่ข้างหลัง
โอเค
โอ้
ขึ้นมาทุกคนเอ้ยได้เราขึ้นเยอะเราขึ้นเยอะอยู่
เอากดผิดจะกดชิปไปกดชู
กูนำไกลๆเลยอะ
ไม่มีล็อกหมูนะ
โอเค
ยังเกลียดกันเยอะอยู่อะ
ตัดสินใจเลย
สังเกตกันหมดเลย
อ้าวล็อกหมู่มันทะลุอะ
มันข้างหน้าตัวเดียว
เข้าได้เลยเปล่า
ข้างหน้าที่หมดเลย
เฮ้ยรอ
รอข้างหลังหน่อย
เราเยอะมากเราเยอะมาก
แป๊บ
โอ้
นึงแป๊บนึง
เยอะมากเยอะมาก
เผื่อได้หมู่
เอาเข้า
ฝั่งเราเล่นเกตอะ
ได้
บุตกับข้างหลังเล่นเกตนะ
เฮ้ยมีโล่ทีมนะ
มันไม่ กล้าปาหรอก มีโล่ทีมเหรอ
อืม
ใช่
ให้มันปามึกอะไรมาก็เอาเลย
เฮ้ยถ้าฝั่งนั้น มีโล่ทีมบอกนะนี่มีเมลอนแดง
ได้
โอเค ฝั่งนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนื้อมีพิษมันเมคเพย์ควยอะไรสัตว์
เบาเบาเบา
ทำมาร้องหัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเองกูจะขำไปกิ้งเลย
ไปสมาธิสมาธิสมาธิเอาจริงได้ละ
ตรงช่วงต้นไม้อะกดเลยก็ได้นะบาเรีย
เอาได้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 
ได้ถึงแล้วบอกนะ
หมึกไปนะระวัง
ตัวเล็กตัวเล็ก
สวย
เขาใช้บาเรียบอกทันทีนะ
ได้
เหมือนเขาอีกเหมือนเขาอีก เอาเหมือนเราเหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปเนาะ
ลองสิ
ระวังเสก
เฮ้ยอย่าระวังตัวหัวระวังตัวหัวเด้งระวังตัวหัวเด้ง
อุ้ย อูเซก
ขึ้นมาขึ้นมาได้อยู่ได้อยู่ทุกคนสวยสวยสวย
โดนโดนโดนเขาโดน
สวยสวยสวย
ผมไม่มีอีกตัว
เข้าได้เข้านะเข้าได้บอกนะ
ปลาหมึกได้ปะปลาหมึกได้ปะ
ปาได้ครับปาได้ปาได้
ได้
มาละมาละ
มึกมันมาบอก
เอ้ยไก่แตกสวย
หมึกไปหมึกไป ส้มใช่ปะได้ยินเสียง หมึกไปหมึกไปตรงกู
โอเค โดนไม่โดน
เกตแล้วเกตแล้ว
เข้าได้บอกนะ เราตัดได้นะเนี่ยเราตัดได้นะเนี่ยคนสุดท้ายเข้าให้เขาบอก คือมันมาใกล้แล้วบอก
เข้าเลยเข้าเลย
พี่เกตชนไปแล้วพี่บนเกตไปแล้ว
โอ้
8
โอ้ยพี่บอล
7 6
อู้ทันไหมเนี่ย
5
สี่
<laughs>
วิ่งเส
โอ้ย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่น้อยมันตามเราไม่ทันเราวิ่งเรื่อยๆเลย
อืมใช่เขาโดนไปแล้ว
แค่อย่ารั่วก็พอ
ค่อยๆไปทีละคนอะ
เราดีแล้วแหละที่เจอด่านอย่างเงี้ย
บอก
เพราะว่ามันเล่นกันไม่เป็นหรอก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอานึกว่าเลยเสือแล้ว
โอ้ยรอบนี้ perfect เอ้ยหมึก บอกพี่โอไม่ได้
อย่าติดบั๊กกันอย่างเดียวแหละ ระวังอะ
ไม่มีอะบั๊กอะ เล่น safe safe มันไม่มีทาง
เอ้ย
นี่ไงเฮีย
อ๋อ
Don't fucking leave Don't fucking leave เฮ้ยมันถึงยังวะ
อย่าม้วนไปข้างล่างนะ
อ๋อก็ถึงแล้วนี่ว่าไอ้เหี้ย เห็นคนแบบนั้นก็ผมเลยแม่งตกใจ ยังไงเอาตัวมาเอาตัวมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอเค
เอาแล้ว
เพราะกิวเรามันคมจัด
เทมหนึ่ง
ทำไมอ่ะไปรับมีด
เออ วิ่งกันทิ้งบาทีแว่ง
ว้าย
เอ้ย แม่งมีคนใส่หัวขี้มาแล้ว เด้งมาหนึ่ง
เฮ้ยเขาไม่กันถาดนะ
คุยแรกแรก
ระวังไก่แชร์นะเว้ย
หมึกไป
อะไรอ่ะ
อุ้ยสวย สวยโคตร สวยโคตรสวยโคตรวิ่งมา
หมึก
อุ้ย
เชื่อกูต้องถูไว้เฮียไม่มีแดดเหลือแล้ว
หลบเทมไหม
เฮ้ยหัวเด้งทิปไอ้ที่
ไม่มีแดดเหลือแล้วเว้ยทำไงดี
หมึก
หมึกไม่โดน
ไอรอน
เอ้ยขอแดดนะสวย ได้เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ยังดี เราขึ้นโคตรเยอะเลยนะรักษาไว้
อืม
ผมดัดได้ที่กัน
น้องอยู่ดับที่ 14
ไม่เป็นไรน้องยัดหมดแล้ววะแต่นำที
เฮ้ยโดนเสกไอ้ที่
ไม่เป็นไรเจ เข้าเลยปะ
ว้ายอย่าพลาด
เข้าทันพอ
อุ้ยเฮียขึ้นหก แต่มันล่วงเยอะอยู่
โอ้จบแล้วพี่โอม
แหลกอะไรวะเนี่ย โอ้ย
โอ้ย ห่วย
โอ้ยเฮียแม่งอัดจนแบบเกรดเต็ม
โทษทีเมื่อกี้ ผมแหลกจนล่วงไม่หยุดเลย
เอาอัด
ยังไงดีวะ เดี๋ยว
โอ้แล้วเกียร์เต็มเฮียตรงนี้เนี่ย โอ้ถ้าได้กูแชมป์
พี่นำอยู่นะบอกได้นะ
กด ไอ้กูกลางกูกลาง
ผมเข้าไม่ทันนะ
เออพี่
เฮ้ย
ไม่บอก
เจมส์ต้องเข้าเลยนะ
ต้องเข้าเลยเหรอ
ต้องเข้านะมันตามมันตามมันตาม
โอเคโอเคโอเคงั้นเข้าเลยนะ
กูตีไม่ทันปล่อยเลย
โอ้ยเราเยอะเราเยอะ
เฮ้ย ไม่ได้กด
เฮ้ยมีไปเลยทีมมีไปเลยทีม
โอเค อ๋อ
เอาตอนไหนดีวะ
ออกถูก
เอา โอ้
จะไว้อยู่ใช่ปะ
เก็บอยู่
มีสายฟ้า
โอเค เรื่อยๆเลยมีสายฟ้ากันนะ
เอาไว้ตรงแมง
รอตรงแมงกะพรุนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ข้างหน้าข้างหน้า
พูดถูกละ
จะพยายามลบเพิ่ม
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ปล่อยเองเดี๋ยวพี่ปล่อยก่อนนะ
อ้าวโอเคโอเคผมเก็บ
เอาเลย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  โอ้แม่งมีบาเรียทีม
โอ้ เรามีแม่งก็มีเฮีย
โอ้ย แหลกเหี้ยอะไรขนาดวะเนี่ย
โอ้แม่งขึ้นหมดเลยนะ
ขึ้นสามอ่ะ อุ้ย
แต่เราก็ตามมาเยอะอยู่นะ
อืม
เพชรที่ขู่นี่ใครวะ
โอ้โห ด่านกูว่าใช้ฝีมือสุดละ นอกนั้นมีแต่ดวงไอ้เหี้ย แตก แม่งผมก็ไม่มีใครปาส่งปาเสกใช่ไหมเนี่ย
เรามีเสกว่ะเอาเสกไปตรงไหนวะ
ยา ทิ้งไปเลยทีมเรานำ
จริง มีคนปล่อยอีกอะใครปล่อยวะ
โอ้โห ขึ้นบกมายังกระโดนนิกไม่น่าเหี้ย
เจ๊ รีบขึ้นรีบขึ้น
แม่งหลุดมาสองตัว
อืมปล่อยไปละ
ล่วงไปแล้วหนึ่งเหลือตัวเดียว
เหมือนเขาจะไม่กันด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีเสกว่ะ
พี่มี พี่มีเหมือนกันไม่ต้องไม่ต้อง
ตามันจะรู้ป่าวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไม่บาละทีมเราอยู่ เฮ้ยส่วนมันล้มมันล้มมันล้ม
โอ้ย
นี่อยู่ที่แปดนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันไม่ได้หลบสี่
สอย
รอได้อะ
ได้อยู่แล้ว
ข้างหลังใครวะ
เดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยเขาพลาดเขาพลาด โอเค
โอเค น่าจะขึ้นอยู่
นี่อยู่ที่แปด
แย่ ป่วยเลยวะ
เราสีน้ำเงินนะ
เหี้ย ไปใส่ตาหัวเด้งแม่งดีกว่า
เหลือปีกดำคนเดียว
โอ้ย
เฮ้ย
ไปแตกแล้ววะ
อืม มีคนหัวแตก เหลือปีกดำคนเดียว
จะระเบิดหาพ่อไอ้เหี้ย
ตาโดน
สิงโตหนังหีนะ
พิลากอย่างเดียวละ
ตอนนี้ก็ได้มันช่วยกันลองด้วย
อืม เทมสอง
เต็มสอง
ไม่มีอะไรดีเลยชีวิตกูเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ห่าอะไรของมันวะ
เออ
ใครโดน
จากฟ้า
ดังกี้โดนปะหรือใครโดน
เอาหัวเฮียผม
ผีหมูมันใช้ตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้หนึ่งใคร
ใช้ตรง
เฮ้ย
ก็หมด
สไลด์
เอ็งมีละ
อืม
ไปต่อกันเลย
เออเดี๋ยวผ่านต้นไม้เฮียนี่ไปวุฒิเอ็งเอาได้เลย
เฮ้ยใครยัปปี้โดนอ่ะ
เอ็งไปแน่
ครับ
ใครอ่ะอ๋อ
วุฒิใช้ยังพี่อ่ะ
ใช้ไปแล้ว
โอ้โหหัวเฮียทั้งหนาเนี้ย โอ้ แต่ละตัว ใช้กันเป็นผมว่า ไอ้เชี่ย กูเหลือจะเชื่อจริงๆ เออเหนื่อย หนึ่งมันยังเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวกูจะแซงนั่นนะ กินแปดแล้ว
โอเค
โดนลุมยำแบบผมด่านหนูเลย
ต้องสไลด์กันแม่งเชี่ยอะไร
โอ้ซ่า
เฮ้ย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 
เมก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 
ผมอยู่นี่แล้วผมอยู่นี่แล้ว
โอเคเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหแม่งล็อกเลย
มาซะไวเลย ไม่เป็นไรแดดได้ไป
ไม่น่ามีอะไร
โอ้ ที่หนึ่งเฉย เป็นไปได้